หวัดลำปางครับเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ นายจำลักษณ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 โดยแขวงทางหลวงลำปางที่ 1 กรมทางหลวงครับจะให้มีการรณรงค์ด้านความปลอดภัยระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 ครับรองรับการเดินทางของประชาชนป้องกันบรรเทาอุบัติเหตุทางถนนตลอดจนลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนครับบริเวณหมวดทางหลวงห้างฉัตรตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับซึ่งศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยนี้นะฮะจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนที่เดินทางใช้รถใช้ถนนได้พักคนและก็พักรถในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับตลอดจนเป็นการป้องกันและก็บรรเทาอุบัติเหตุบนท้องถนนลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินครับ
นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเตือนจิตสำนึกนะคะให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการร่วมกันสร้างวัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยและปลูกฝังให้เป็นค่านิยมใหม่ของสังคมในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งจังหวัดลำปางจัดกิจกรรมขึ้นภายใต้ชื่อการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุร่วมกับคำขวัญของทางกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะคะที่บอกไว้ว่าเดินทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวงค่ะ